Good morning. Are you ready? Oh, yeah. Oh, ready? Yeah. Yeah. Abu, oh, you excited? Are you excited to go walk? Yeah.
สวัสดีค่ะทุกคนทักทายจากเท็กซัสอเมริกากันแล้วค่ะ
Yay.
<laughs> วันนี้
Ready. Go.
ว่าเช้านี้แม่กับป้าเจคอบออกไปเดินนอกหมู่บ้านค่ะ แล้วก็พาทุกคนไปซื้ออาหารเช้ากันด้วยเป็นอาหารเช้าที่ถูกแล้วก็อร่อยมากในย่านนี้ค่ะ ระหว่างเดินนะคะก็พบกระต่ายค่ะกระต่ายตัวนี้มันคุ้นอย่างแรงค่ะพอยับเข้าไปเกๆมันก็ทำตาวิ่งเนี่ยค่ะ
Bye.
วิ่งพ้นไปแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ได้วิ่งไกล นี่ก็จะเป็นทางเดินออกไปนอกหมู่บ้านแล้วค่ะ วันนี้เอาบรรยากาศหัวเช้าๆนะคะ ตอนนี้ตีเก้ามาฝากกันค่ะ เดินออกมานอกหมู่บ้านก็จะเป็นโรงเรียนตรงข้ามเลยค่ะ จะมีทางม้าลาย แต่ว่าต้องระวังเอาเองนะคะ บางที่รถก็ไม่ค่อยระวังให้เราต้องเลซ้ายขวาดีๆ แล้วก็เดินข้ามนู้นค่ะ นี่ก็จะเป็นโรงเรียนนะคะก็กำลังประกาศอยู่ว่าจะไม่รู้ประกาศไรแต่ว่าช่วงหน้าร้อนดูว่า summer ค่ะ เท็กซัสนี่จะร้อนมากค่ะ
Oh.
ตอนนี้สี่สิบถึงสี่สิบห้าองศาทุกวันเลยหญ้าแห้งตายหมดแล้ว วันนี้แววก็มาเดินกับเพื่อนสองคนนะคะ นี่ก็เดินไปแค่ถึงแล้วค่ะ ปั๊มจะอยู่ที่นุ่นใหญ่ค่ะ เนี่ยค่ะ ด้านขวาก็จะเป็นปั๊มแล้วก็มีเซเว่นที่ขายอาหารเช้าอะค่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนขับรถบรรทุกค่ะ
Thank you so much. Bill.
เจคอบรับมาลอดทางเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นข้างในของเซเว่นนะคะ เซเว่นที่นี่ของขายอะไรก็ไม่เหมือนที่ไทยเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ขายอาหารเช้านะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปสั่งตรงนี้ค่ะ นี่จะมีเครื่องดื่มชากาแฟโซดา แล้วก็มีฮอทดอกด้วยค่ะ คนอเมริกาก็กินฮอทดอกเป็นอาหารเช้าเหมือนกันค่ะ นี่ก็จะเป็นขนมปังอยู่ในลิ้นชัก นี่ก็จะเป็นหน้าตาเครื่องนะคะที่เราจะใช้ในอาหารเช้าวันนี้
Hello.
เดี๋ยวเราก็จะไปสั่งแล้วค่ะ
Hi. I'm good. How are you? All right. Okay. Now, let me see. All right. Uh, can I have two burrito with bacon, egg, bean, and cheese?
Bacon, egg, bean, and cheese.
Yes.
You said two?
Mhm.
Is there anything else, ma'am?
No, and the name is Jacob.
Jacob?
Mhm. Is the old man still working here? I haven't seen him long time.
Hi.
Okay, probably he, yeah, I don't see him long time.
Yeah. Yeah, it's it's been a little bit,
Thank you.
but yes, ma'am.
สั่งเสร็จแล้วก็มาตักซอสเลยค่ะ ซอสก็มีให้เลือกหลายแบบค่ะ แล้วก็มีผักด้วยอีเอาแบบไหนก็ได้ตรงนี้รวมไปในราคาอาหารที่เราสั่งแล้ว ไปจ่ายเบี้ยกันค่ะ
So time to pay.
<laughs> Uh, Jacob, I think, yeah. Thank you. No. <laughs> That's fine. How are you?
Seven thirty. Would you like a bag?
Thank No, thank you.
You need a receipt?
No. Have a great day. ได้มาแล้วค่ะ
มาค่ะมากินอาหารเช้ากันค่ะนี่ก็จะเป็นหน้าตาของบริโต้ที่แววสั่งค่ะแผ่นนี้ก็จะทำสดใหม่ทุกวันหอมมากค่ะทุกคนนี่เป็นไส้ที่แววสั่งค่ะแววฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนค่ะบ๊ายบาย